สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินแปลงสวยจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ ที่ดินแปลงที่ผมจะแนะนำนะครับ อยู่ในบริเวณบ้านท่าซุง ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่บริเวณ หน้าวัดท่าซุงนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ลักษณะเด่น ของแปลงที่ดินของเรานะครับ มีทางเข้าออกสะดวกติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ปัจจุบันที่ดินของเราก็ไม่ได้ใช้ทำประโยชน์นะครับ ก็เป็นป่าธรรมชาติมีต้นไผ่บ้าง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูขอบเขตแปลงที่ดินของเราจากภาพมุมสูงนะครับ จุดสีแดงๆคือกลางแปลงที่ดินของเรานะครับ ขอบเส้นสีแดงๆคือขอบเขตแปลงที่ดินของเรา บริเวณด้านหลังนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะติดกับแม่น้ำสะแกกรังเลยนะครับ แม่น้ำสะแกกรังปัจจุบันก็เป็นแม่น้ำที่มีวิถี ชาวแพอยู่ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เป็นแม่น้ำที่สวยมาก ฝั่งตรงข้ามถ้าข้ามไปก็จะเป็นเกาะเทโพนะครับ ที่เรียกเกาะเทโพก็เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะมีแม่น้ำล้อมรอบ ฝั่งนี้ก็ติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณฝั่งตรงข้ามเขาจึงเรียกว่าเกาะเทโพ บริเวณหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะติดกับถนนสี่เลน แยกจากถนนสี่เลนเข้ามาแปลงที่ดินของเราก็อยู่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ก็จะเข้าถึงแปลงที่ดินของเรา ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับ ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวผมจะเปิดฝั่งตรงข้ามให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ติดกับวัดท่าซุง วัดท่าซุงก็จัดอยู่ในวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ จะติดหนึ่งในสิบวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้ววัดท่าซุงนะครับ ก็ยังมีหลวงพ่อที่คนให้ความเคารพนับถือพระราชพรหมญาณนะครับ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งหลวงพ่อก็มีลูกศิษย์ลูกหานับถือทั่วประเทศนะครับ ถ้าท่านเคยมาวัดท่าซุงท่านท่านก็จะเห็นมีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามมาก เขาจึงจัดวัดท่าซุงให้เป็นหนึ่งในสิบวัดสวยที่สุดในประเทศไทย ถ้ามีโอกาสลองมาเที่ยวชมดูนะครับ บริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับ ปัจจุบันก็มีร้านอาหารมีโรงแรมรีสอร์ทอยู่บริเวณด้านข้าง ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมจังหวัดอุทัยธานี มากราบไหว้หลวงพ่อก็มาพักบริเวณนี้ได้เลยนะครับ หรือบางท่านที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อก็มาซื้อที่บริเวณข้างๆนะครับ ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นโฮมสเตย์ ก็มีเยอะนะครับ ลักษณะเด่นของแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน อยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุงก็เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ ด้านหลังแปลงที่ดินของเราก็จะติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่หายากนะครับ ที่ติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ดินที่มีทางเข้าออกสะดวก ติดกับถนนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางสี่เลน แล้วก็เข้าซอยเป็นถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับ ที่ดินของเราก็ห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานี หก กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล สามสิบ เมตร ที่ดินของเราก็เหมาะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาซื้อที่ดินเพื่อทำรีสอร์ท ทำโรงแรม ทำโฮมสเตย์ หรือจะทำแคมปิ้ง ซึ่งด้านหลังอยู่ติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ก็จะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับ หรือจะซื้อเพื่อมาเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็เหมาะสมนะครับ หรือจะซื้อไว้ทำเป็น ท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมวัดท่าซุงก็สามารถ เทียบเรือแล้วก็ขึ้นผ่านขึ้นมาได้นะครับ หรือจะซื้อไว้เพื่อ เก็บไว้เป็นมรดก คือที่ดินบริเวณนี้ปัจจุบันก็เป็นแปลงที่หายากราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยส่วนมากที่ดินบริเวณนี้นะครับจะขายกันอยู่ที่ไร่ละประมาณห้าล้าน ผมก็ลองสอบถามที่เขา ขายอยู่บริเวณนี้นะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณไร่ละห้าล้านแต่ที่ดินของเราขายไม่ถึงห้าล้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ในบริเวณ หน้าวัดท่าซุง ที่เขาเรียกว่าบ้านท่าซุง ตำบลน้ำซึม อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีด้วยกันทั้งหมดสี่ไร่สองงาน เปิดขายราคาอยู่ที่ไร่ละ สามล้านสามแสนบาท สามล้านสามแสนบาทก็ถือว่าถูกกับที่ดินแปลงอื่นที่ขายบริเวณนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะได้ที่ดินแปลงนี้ ก็โทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมก็มีที่ดินแปลงสวยอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุง ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็จะมีที่ดินแปลงสวยมาแนะนำเสนอกันอีก สำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ